ครับ เพจคู่น้องปลายหน้าครับ นี่ก็มา ต่อจากคลิปครับหาเห็ดเห็ดแดงครับ นี่มาอีกพักหนึ่งครับ ครับ พี่น้องเห็นว่าครับยังครับนี่ นี่ครับ นี่ครับแสงมันไหล ผมไปโฟกัสได้บ้างครับ นี่ครับ เห็ดเผาะพี่น้อง โอ้ยเกิด ตะบัน ครับ เห็ดเผาะครับ ไม่นิดหน่อยดิครับนี่ นะเบิ่งเนี่ย ผมไม่ได้เอามาใส่ดิครับมันเกิดตามธรรมชาติดิครับ นี่ครับ มันจะดอกยังไงพี่น้อง โอ้โถ นะ ไม่นิดหน่อยดิครับนี่ นี่ครับ ผมกดเบิ่งอีกครับ ดวงดีครับ เห็ดเผาะเกิด ครับ มันเกิดน้ำใสสินี่ ผมมาหาครับ กับพ่ออีกครับเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับ สงสัยหมองนี้สิร้ายเติบอยู่ครับ หาเบิ่งเรื่อยๆครับ นะครับ โอ้แตกก็มีครับพี่น้องคนน่ะ คนหนึ่งแตกหมดแล้ว อันนี้แหละครับ นี่คือคำเขาเจ้าว่า ดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดครับ <laughs> ดวงเสยไปเก็บเห็ดพ่อขี่คนดวงดีครับ <laughs> โอ้เนาะ ครับ ผมหาอีกกัน คิดว่ามันต้องสิมีอยู่ แตกก็มีพี่น้องเอ้ย มาบ่ทัน เนี่ย ขวดเบิ่งไม้กัน บ่ได้เอาซ่อนนำ โอ้ โอ้เห็ดเนี่ย โอ้มามามาเจ็บตาโพด เห็ดเผาะเห็ดเผาะ เผาะนี่มันสิมักเกิดเป็นกลุ่มครับ ผมก็เพิ่งเคยเก็บคือกันล่ะครับนี่ บ่เคยมาหาจักเที่ยครับ โอ้สะสะอ่อนพี่น้องเลย เนี่ย นี่ครับที่ได้ครับ นี่ครับ มันแก่มันนะมันหนึ่งฮะ เห็ดเผาะแก็บบ่ <laughs> นี่ผมก็บ่แน่ใจกันนะครับว่าเห็ดเผาะอิหยัง โอ้ยมันมันพี่น้อง เก็บไว้ แกงใส่กันนั่นนะครับ ครับ นี่ก็ จบคลิป เท่านี้นะครับผม ใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยครับ ให้ได้ครบ พันวิวนะครับ <laughs> นี่ครับ สวัสดีครับผม